ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ประตูน้ำแห่งความหลัง ย้อนอดีตสู่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ในรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า กระทรวงเกษตรธิการ สั่งกรมคลองสร้างประตูระบายน้ำในคลองแสนแสบที่สระปทุมวัน เมื่อแล้วเสร็จชาวบ้านร้านตลาดเรียกกันว่า ประตูน้ำสระปทุมวัน แต่ด้วยเหตุที่คนไทยชอบตัดคำยาวให้สั้นลง ต่อมาจึงเรียกประตูน้ำปทุมวัน และท้ายที่สุดตัดให้สั้นลงอีกเหลือเพียงประตูน้ำ ที่เราท่านรู้จักกันเป็นอย่างดี สมัยรัชกาลที่ห้า ยังไม่มีถนนตัดไปยังประตูน้ำ การคมนาคมใช้ทางเรือเป็นหลัก เริ่มจากสี่แยกมหานาคประตูน้ำ และหนองจอกมินบุรี คลองตันมาประตูน้ำเป็นต้น อันหนึ่งประตูน้ำที่ว่านี้ ทำการเปิดประตูน้ำเป็นกำหนดเวลาแน่นอนชัดเจน เรือที่สัญจรไปมา ต้องหยุดรอเวลาที่ประตูน้ำ พ่อค้าแม่ขายที่แจวเรือนำสินค้าผักปลามาขายที่สี่แยกมหานาค ต้องจอดทอดสมอรอเวลาเปิดที่นี่ ทำไปทำมาประตูน้ำ เลยติดตลาดขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ลุถึงช่วงปลายรัชกาลที่ห้า เพิ่งมีถนนตัดไปถึงประตูน้ำแค่สองสาย อันได้แก่ถนนประแจจีน ถึงรัชกาลที่หก โปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อถนนเป็นถนนเพชรบุรี ตัดขนานกับทางรถไฟสายตะวันออก ไปถึงเมืองฉะเชิงเทรา และถนนราชดำริ ถนนทั้งสองเส้นทาง มาบรรจบกันที่ประตูน้ำ สำหรับสะพานเฉลิมโลก ซึ่งสร้างข้ามคลองแสนแสบ ช่วงปลายถนนราชดำริ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ทรงโปรดเกล้าให้สร้าง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พ.ศ. นั้นถนนราชปารภ ตัดจากประตูน้ำมาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยังไม่ได้ตัดขึ้น ถนนเพลินจิตก็ยังไม่มี ถนนพญาไท มีแค่สี่แยกราชเทวีเท่านั้นเอง จากสี่แยกราชเทวีไปอนุสาวรีย์ชัย ก็ยังไม่มีถนนเช่นกัน เดิมทีถนนและริมถนนดังกล่าวเป็นท้องไร่ท้องนาทั้งสิ้น ถึงรัชสมัยของรัชกาลที่หก กรมรถไฟหลวงสร้างโรงงานซ่อมรถไฟที่มักกะสัน ทำให้มีถนนตัดไปถึงมากขึ้น บ้านเรือนเริ่มหนาตา ทว่าส่วนใหญ่ยังเป็นเรือกนาไร่สวนอยู่ดี แต่ช่วยให้ประตูน้ำคึกคักกว่าในอดีตมาก เนื่องจากพระยาภักดีนรเศรษฐ์หรือนายเลิศ ได้สัมปทานวิ่งรถเมล์ขาวจากประตูน้ำไปสะพานยศเสเป็นสายแรก หลังจากนั้นนายเลิศได้สร้างตลาดประตูน้ำ และได้สัมปทานเรือเมล์ขาว รับส่งผู้โดยสารในคลองแสนแสบ จากประตูน้ำไปมินบุรีจนถึงอำเภอหนองจอกอีกด้วย ลุถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่แปด ประตูน้ำเจริญรุ่งเรืองผิดหูผิดตา แต่ยังไม่มีอาคารพาณิชย์หรือตึกแถว ยังคงมีบ้านเรือนปลูกอยู่เป็นหลังๆอย่างไรก็ตาม ยุคก่อนสงครามมหาเอเชียบุรพา และหลังสงคราม ประตูน้ำมีสภาพเป็นตลาดโต้รุ่ง คือติดตลาดตลอดคืนนั่นเอง จึงเป็นอีกที่หนึ่ง ซึ่งคนกรุงนิยมไปเดินหรือวิ่งออกกำลังกาย เรียกกันเป็นศัพท์เฉพาะ รู้กันในหมู่พวกเขาว่า Morning Walk ในตอนเช้ามืด ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ๆอาทิ ปทุมวันยมราชทุ่งพญาไท จะออกมา Morning Walk สายหน่อย ราวๆตีสี่ครึ่งหรือตีห้า แต่ถ้าบ้านอยู่ไกล ขนาดคลองเตยสีลมสี่พระยาหัวลำโพงนางเลิ้ง จะออกมา Morning Walk ตั้งแต่ตีสี่ ที่ชอบมา Morning Walk ถึงประตูน้ำเป็นด้วยมีตลาดโต้รุ่งนั่นเอง ชาวกรุงออกกำลังกายจนเหนื่อยและหิว ก็มีที่นั่งพักกินกาแฟกับปาท่องโก๋ หรือโจ๊กใส่ไข่แก้หิว การไม่ไป Morning Walk ที่ตลาดอื่น เนื่องจากไม่ได้ติดตลาดตลอดคืน ไม่มีอะไรกินแก้หิวเหมือนตลาดโต้รุ่งประตูน้ำที่สำคัญหลังจากกินอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ถ้าขี้เกียจ Morning Walk ขากลับบ้าน ยังมีรถเมล์ขาวออกวิ่งบริการตั้งแต่ตีห้า หรือนั่งรถรางกลับก็ยังไหว เพราะนาทีนี้มีรถเมล์ขาวหลายสาย อาทิประตูน้ำยศเส ประตูน้ำสีลม และประตูน้ำบางลำพู ส่วนรถรางก็วิ่งไปเส้นทางเดียวกับรถเมล์ขาว หลังจากสงครามมหาเอเชียบุรพา หรืออีกในหนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองปิดฉากลงสดๆร้อนๆ ประตูน้ำ มีเพียงตลาดริมน้ำของนายเลิศที่อยู่ริมคลองแสนแสบ มีตึกแถวริมถนนไม่กี่คูหาเท่านั้นเอง นอกนั้นยังคงความเป็นท้องไร่ท้องนากับสวนผักคนจีน มีบ้านเรือนปลูกอยู่บางตา จุดที่เป็นโรงแรมอินทรา เดิมทีเป็นสวนผัก ฝั่งตรงข้ามโรงแรมเป็นท้องนา มีห้องแถวไม้และบ้านเรือนตั้งอยู่ประปราย ส่วนถนนราชปารภที่ตัดผ่านหน้าโรงแรมอินทรา ครั้งกะนั้นยังเป็นถนนโรยกรวด มีหลุมบ่อและหินก้อนเคืองๆผุดโผล่อยู่ตามพื้นถนนทั่วไปหมด ถนนประแจจีนที่เปลี่ยนเป็นถนนเพชรบุรีก็มีสภาพเดียวกัน จุดเด่นของถนนสองสายนี้ คือมีต้นมะฮอกกานี ปลูกเรียงรายอยู่ข้างทางทั้งสองฝั่ง ฝนตกน้ำไม่ท่วมถนน ด้วยสองข้างทางมีคูคลอง ระบายน้ำทะลุถึงคลองสายหลัก ได้แก่คลองสามแสนและคลองแสนแสบ ต่อมาหลังจากประตูน้ำเป็นที่นิยมไปเที่ยวไปออกกำลังกาย ไปกินอาหารอร่อยๆสิ่งที่ตามมาบริการผู้ชายก็คือดอกรักเรือเร่ เรือเร่ ลอยลำอยู่ในคลองแสนแสบ ส่วนดอกรักได้แก่หญิงโสเภณีนั่งอยู่บนเรือเร่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงขายตัวมาช้านาน มีสภาพบักโกรก เขียนคิ้วทาปากเข้มจัดบดบังความโทรม ราคาค่าตัวจึงไม่แพงอย่างที่คิด สนนราคาชั่วคราว ประตูละ ห้าถึงสิบ บาทเท่านั้นเอง หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นักท่องราตรี ตกลงกับหล่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรือเร่จะเปลี่ยนเป็นสวรรค์ลอยน้ำ ล่องลอยไปตามลำคลองจนกว่าจะถึงสวรรค์ บรรดานักเที่ยวผู้หญิงจะเรียกเรือเร่ว่าเรือยอชต์ โดยมีนัยยะสำคัญอยู่ที่ เลขบางตัวที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าคำว่าเรือยอชต์ เจ็ดเรือยอชต์ห้ามผ่านเด็ดขาด ปัจจุบันความเจริญทางวัตถุผลักดันประตูน้ำให้เป็นแหล่งการค้าสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองหลวง มีศูนย์การค้าหลายแห่งมีตึกระฟ้า มีการจราจรติดขัดคับคั่งที่สุดอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ดอกรักเรือเร่ หรือเรือยอชต์จึงตกยุคพ้นสมัย เหลือเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ชายวัยไม้ใกล้ฝั่ง ส่วนดอกรักที่อยู่บนเรือเร่ทั้งหลาย ส่วนใหญ่ไปที่ชอบชอบกันเกือบหมดสิ้นนานแล้ว อันหนึ่งตลาดโต้รุ่งประตูน้ำ ในยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันธพาลครองเมือง เคยเป็นสถานที่ติดต่อพบปะของนักเลงดังในอดีต และนักเลงวัยรุ่น ที่ต้องการก้าวเดินไปบนถนนสายคนสู้คน จะมาดักพบเจอนักเลงนามอุโคต เพื่อตีสนิทฝากเนื้อฝากตัวติดสอยห้อยตามบ้าง หรือ ล้มนักเลงรุ่นพี่ เพื่อประกาศศักดาตัวเองบ้าง ตลาดโต้รุ่งประตูน้ำ จึงมีข่าวไม่สู้ดีปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์อยู่เสมอ แต่ปัจจุบันก็เช่นเดียวกับเรือเร่ ที่สูญหายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงตำนานให้เล่าขานกัน ในหมู่นักเลงรุ่นใหม่ว่า ครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีนักเลง พาตัวเองมาพบจุดจบหลายต่อหลายคน